สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำการแข่งขันของ สี่ตัวละครนะครับ นี่ครับอุปกรณ์แข่งขันมีใหญ่ออกมานี้นะครับ นี่ครับเป็นตัวละครที่ต้องถูกแข่งขันนะครับ ยึบ สี่ตัวละคร วางไว้แยกห่างๆกันนิดนึงนะครับ เวลาให้คะแนนจะได้ให้ได้ครับ มีทั้งหมดสามตาด้วยกันนะครับตาแรกตาสองกับตาสามครับ มาดูกันนะครับว่าตาแรกใครจะชนะครับสามสองหนึ่งปล่อยตัว สีเหลืองนำก่อนเลยครับข้าวโพดนำนะครับ ข้าวโพดยังนำอยู่นะครับตอนนี้ ข้าวโพดติดขัดนิดนึงครับฟักทองนำแต่คนอื่นติดขัดหมดเลยครับ ฟักทองพังกระจกไปแล้วครับ ตุ้มพังหมดครับนี่อันนี้ไม่ลงครับคนนี้จะต้องลงให้ได้ครับ ตุ้มไม่ลงครับ สีเขียวบอกว่าพร้อมชนะแล้วคนที่ชนะนั่นก็คือสีเขียวครับ แตงโมได้ได้คะแนนไปหนึ่งตาครับ แตงโมได้ไปหนึ่งอันนะครับแตงโมได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับ สร้างเส้นเอาไว้ด้วยจำเอาไว้ แตงโมได้ไปหนึ่งคะแนน เหล็กเหล็กอยู่ไหน นี่ไงขออันนี้แล้วกันครับ หนึ่งคะแนน เปอร์เซ็นต์โอเคครับมาดูตาที่สองกันนะครับ ใครจะชนะครับต้องมีด่านพังกระจกด้วยนะครับเพื่อเป็นการสต็อปให้มันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะชนะถึงเส้นชัยเร็วเกินไปนะครับ สามสองหนึ่งเริ่ม ตอนนี้ แตงโมนำนะครับ ข้าวโพดนำใหม่ครับแต่ข้าวโพดก็ตกไปครับแตงโมนำครับพังกระจกไปแล้วนะครับ ต่อไปคือคนที่ต้องลงไปด้านล่างนะครับ สีโอ้โหข้าวโพดไปแล้วครับแต่ข้าวโพดก็ไม่รอดครับเพราะว่ามันหนาเกินไปครับ ผมจะลากทุกคนไปเลยครับ ผู้ชนะมาแล้วครับ ใครวะ ผู้ชนะคือใครอ่ะ ผู้ชนะคือใครครับ ใครจำได้ อ๋อ โอเคครับผู้ชนะคือเอ่อ แอปเปิลแล้วกันครับ ใครดูทันบอกผมด้วยนะครับ ผมว่าแอปเปิลนะครับผมว่าแอปเปิลนะครับ ไปวางแอปเปิลที่ตรงนี้กันนะครับ
พี่จะทำยังไงอะคะ
โอเค อันนี้ไปหนึ่งคะแนน อันนี้ก็ไปอีกหนึ่งคะแนนโอเค
ก็คือของมันต้องตีขึ้นมา ถูกถูกไหม
ตาต่อมาครับ ใครครบสามคะแนนคนนั้นชนะนะครับ
ก็ให้พนักงานไปรับรับกล่องกลับ
เออถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะครับ พอดี พอดีบ้านนี่คือผมเปิดไมค์ครับ มันก็เลยได้ยินเสียงทั่วบ้านเลยครับ จะขึ้นไปด้านบนน้องก็ขึ้นมาตามครับ สาม สองหนึ่ง
ของอ่ะสามารถส่งของให้ลูกค้าได้ไหมหรือว่า
เริ่มครับ เอ้ย เริ่มครับ
ส่งกรุงเทพได้
อุ๊ย ตอนแตงโมนำเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครสู้พูดพูดแตงโมได้ครับ เออ แตงโมพังไปแล้วครับ แอปเปิลไปเลยครับ แต่แอปเปิลก็ไม่รอดครับ
หรือเขาใช้งานที่ที่
เอ่อ อันนี้มันอันนี้ผมผลักไปก่อนครับ โอเค ผู้ชนะมาแล้วครับ คนเดียวครับ
เขาเขา
ข้าวโพดครับ
เขาไม่ได้ใช้ใช้
ข้าวโพดเป็นผู้ชนะนะครับ ข้าวโพดได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับ โอเคครับ ข้าวโพดได้หนึ่งคะแนน เออ แตง อันนี้ อันนี้
ใช่หรือส่งกลับกรุงเทพก็ได้เดี๋ยว
ข้าวโพด อ่าคะแนนไปหนึ่งครับ
พี่จะส่งกล่องใหม่ไปให้เขา
โอเค แตงโมว่าหนึ่ง อันนี้ก็หนึ่ง ตาต่อมานะครับ ใครจะครบสามคะแนนก่อนครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่มเกม
ลูกค้าลูกค้าที่ใช้ของเราไม่ได้
เฮ้ยมีคนติดครับ ตอนนี้ตกไปแล้วครับ ตกไปอย่างรวดเร็วเลยครับ แตงโมนำอ่ะ อุ้ย แตงโมช่วยเพื่อนนะครับ พังไปสองกำแพงเลยครับ
กันกับพี่
โอ้ แตงโมหาจังหวะนี้ดีๆเลย ผู้ชนะคนต่อมาคือแตงโมครับ แตงโมได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับ ตอนนี้แตงโมสองแต้มแล้วครับ
ให้พี่เต็งทิ้งแล้วแปะไปเลย
ตอนคนอื่นก็คือหนึ่งแต้มหมดเลยครับ แล้วก็มีแค่คนเดียวที่แบบว่าศูนย์แต้มครับ คือฟักทองนะครับ ฟักทองนี่คือแทบจะไม่ชนะเลย
พี่พี่จะแปะพี่จะพิมพ์เป็นตลาดเอนะ
นี่คือสิ่งที่ฟักทองบอก โอ้ย ทำไมฉันถึงไม่ชนะสักที
ใส่
และนี่คือคะแนนนะครับ อ่ะ แตงโมไปสองคะแนนแล้วครับ ข้าวโพดหนึ่งคะแนนนะครับ
โอเคได้ได้เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพี่พรุ่งนี้พี่จะได้ส่งกล่อง
แล้วก็ อันนี้ก็หนึ่งคะแนนเหมือนกันนะครับ โอเคครับ ตาต่อมาจะเริ่มขึ้นในสาม สอง หนึ่ง เริ่ม ลงไปหมดแล้วครับ ถ้าแตงโมชนะอีกทีนึงคือจบเกมเลยนะครับ ตอนนี้เอ่อถ้าผู้โชคร้ายเป็นแตงโมคือน่าจะไม่รอดครับ แตงโมไปแล้ว แต่แตงโมก็ไม่รอดนะฮะ อุ๊ย กระจกชั้นสุดท้ายมันก็ไม่รอดนะครับ โอเคครับคำตอบคือโซนนี้ไม่มีใครชนะเลยนะครับ ไปครับ ตอนนี้ไม่มีใครชนะนะครับ เพราะว่าตอนโฆษณาปิด ไวไฟ ได้ไหมขอผมบอกเขาปิดก่อนนะ ปิดปิดให้หมด ปิดให้หมดครับ ไม่เหลือซากครับ โฆษณาจะได้ไม่ต้องมายุ่งกวนนะครับ กวนทุกที ออกทุกที เบื่อโฆษณาจะตายแล้วครับ แตงโมไปสองคะแนน ข้าวโพดหนึ่งคะแนน นี้หนึ่งคะแนน โอเคครับ ด่านต่อไปจะเริ่มขึ้นแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้แบบว่าข้าวโพดนำนะฮะ แต่ทุกคนติดหมดเลยครับ ข้าวโพดพังกระจกไปได้หนึ่งชั้นนะครับ ตอนนี้ดูกันนะคะว่าสองคนนี้ใครจะบินถึงเส้นชัยก่อนครับ เหมือนว่าเออทั้งสองจะติดไม่สามารถไปถึงเส้นชัยได้ครับ อันถ้าสองไปถึงเส้นชัยไม่ได้ก็ สามร้อย อ่ะดูสิทั้งสองจะถึงเส้นชัยได้ไหมครับ โอ้ my god โอ้ โห โอเคไม่มีใครรอดเหมือนเดิมนะฮะโอ้โห เสียดายจังเลยอ่ะไม่มีใครรอดเลยครับ เหมือนด่านหลังๆจะไม่ค่อยมีคนรอดครับ คือแบบว่าจะพังให้หมดก็ไม่ได้ครับ ถ้ามีคนสามารถพังทีเดียวหมดนี่คือโคตรโกงครับ แล้วว่าคือแบบว่าถ้ามีคนพังทีเดียวหมดแล้วติดขัดคือ ว้าวมีการช่วยเพื่อนชัดๆครับ รักเพื่อนช่วยเพื่อนครับ ไปครับ สามสองหนึ่งเริ่มเอ้ยเริ่ม ไปแล้วครับตอนนี้หล่นลงไปกันจนหมดเลยครับ หืมตอนนี้ไหลไปแบบโกโก้โอ้โหไอ้นี่แตงโมไม่ไอ้โอ้ยเอ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่ทันอันนี้ผมปิดเอาไว้อ่ะ อ่าโอเคโอเค เอางี้แล้วกันนะครับเพราะผมเออผมเอากระจกเข้าไปข้างในครับ ผมจะทำสิ่งนี้แล้วกันนะครับกระจกกระจกออกมา โอเคครับผมเล็งมุมนำกระจกออกมาแล้วครับ ให้ทุกคนไปเริ่มที่ด่านนี้กันจนหมดก่อนนะครับ กระจกเผลอทะลุกำแพงนะครับ จะจะ ฟักทองเอาขึ้นมาโอเค จะทับซ้อนกันเลยครับ สามสองหนึ่งเริ่มไปต่อนะครับ เอ้ยตอนนี้มีคนนำอยู่นะครับ คนนำน่าจะมีโอกาสไม่รอดสูงครับ นั่นไงครับตอนนี้โอ้โห จะตายครับผมจะตายกับไอ้พวกนี้แหละครับพังกระจกไม่ได้สักทีครับ พังได้แค่หนึ่งเศษเสี้ยวครับ ไปต่อครับ แตงโมไปแล้วครับไปพังกระจกครับ โอเคครับคนที่ออกมาคนแรกผมว่าอันนี้ อันนี้ครับผมว่า เพราะผมดูไม่ทันจริงๆครับมันรวดเร็วมากครับ แบบไป The Flash เลยครับ แต่ไม่ถึง The Flash ขนาดนั้นครับ โอเคนะครับ มีสองคะแนนอยู่สองคนครับ เจ็บ เจ็บ นี่หนึ่งคะแนนฟักทองแทบจะไม่ได้เลยครับเหมือนฟักทองเป็นผู้โชคร้ายที่ไม่เคยได้เลยครับ ไปสามสองหนึ่งเริ่ม นี่ไงครับผมรู้แล้วครับทำไมฟักทองไม่ได้มันอยู่ด้านบนครับ แต่ด้านบนก็มีโอกาสได้สูงอยู่นะครับ โอเค เออช่วยพังไปแล้วหนึ่งฮะ ฟักทองติดครับ เออไปอีกหนึ่งโอ้โหกระจกไม่พังอ่ากระจกไม่พังก็ไม่เป็นไรฮะ ผมจะไปช่วยมันทำไมอ่ะ โอ้โหกระจกมันพังยากรู้ละ ไอ้นี่แน่เลยไอ้พ่นครับ อ่ะอ่ะเอาใหม่ทีนึงครับ ตาสุดท้ายแล้วไม่เอาผู้ชมละ เอ้ยปิดอันนี้แล้วมันยังมาอีกอีกโฆษณาบ้าแกทะลุมาถึงฉันเลยเหรอ โอเคครับไปกันต่อครับ ตุ้มไปแล้วครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่า
还要关门了，他们要关门了。
พังสิ โอเคครับไปต่อครับ เออเหอะพังกระจกไปได้แค่ชั้นเดียวครับ ไปกันสองครับโอ้โห ผู้ชนะคือเจ้าแอปเปิลนะครับ นี่คือคู่แพ้นะครับคู่แพ้มีสามคนนะครับ ต้องโดนลงโทษนะครับคู่ชนะผู้ชนะครับคู่แพ้โดนลงโทษไปเลยครับไปไปโดนลงโทษซะสามคนครับ สองสาม ไปลงโทษซะตายไปเลยตายตายโอเคครับ ผู้ชนะมีคนเดียวนะครับแอปเปิลครับแอปเปิลเดินไปแล้วครับ ตายกันหมดเลยครับ เอ้ยลูกรักของแอปเปิลไปแล้วครับ
我往啥位？拿来这片恐怖哈。
ลูกรักเก่งมากเลยลูกชนะแล้วเก่งมากเลย ไม่เป็นไรครับพ่อ ผมใช้ความใช้ที่ตัวเองทำได้ครับเพราะผมเดินไม่ได้ครับ โอ้ยเก่งมากเลยลูก ไป เรากลับบ้านกันโอเคเราบินไปแล้วนะ อ๋อพ่อพ่อพ่อไม่ฉีดเข็มฉีดยาเข็มฉีดยาอมตะน่ะเดี๋ยวพ่อไปก่อนแล้วกันนะ ผมไปด้วย เอ๊ะผมไปด้วยครับเศษกระจกมันบังครับ สามคนนี้ต้องถูกลงโทษกันต่อครับ ลาก่อนนะ บายบายไม่ผมอ๋อลืมไปผมฉีดยาอมตะตูม